วู้ดดี้รีวิวร่ายยาวลิซ่าหรูแพงขนลุก แต่คุณแม่ลั่นเซ็กซี่ได้กว่านี้อีก ลิซ่า X Crazy Horse Paris ครับการปรากฏตัวของลิซ่าลลิษามโนบาล ร่วมกับการแสดงคาบาเร่โชว์ระดับตำนานของฝรั่งเศส ที่ไม่ใช่แค่คลับเปลื้องผ้า แต่คือการแสดงเสน่ห์ความเย้ายวนดูดีอย่างมีระดับ ที่หลายคนนั้นต่างเฝ้ารอคอยการแสดงนี้ ซึ่งเหล่าแนวหน้าแห่งวงการนั้นครับก็เดินทางมาจากทั่วทุกมุมโลกล่าสุดในวันสุดท้ายของการแสดงนะครับปรากฏภาพคู่ของวู้ดดี้ต้าเหนิง คุณแม่ลิซ่าและลิซ่าทางด้านของวู้ดดี้เองนะครับได้กล่าวความในใจร่ายยาวถึงการรับชมในครั้งนี้ ชาตินี้วู้ดดี้คงไม่ได้มาเหยียบ Crazy Horse ที่ปารีสถ้าไม่ได้มาดูลิซ่าตอนรู้ข่าวก็รู้ทันทีว่าโชว์นี้ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะนี่คือสิ่งที่ลิซ่าอยากลองทำไม่มีใครสั่งไม่มีใครกำกับแต่มาจากการเป็น เอฟ ซี Crazy Horse วงเล็บได้ข่าวว่ามาแอบดูส่วนตัวหลายรอบแล้ว แล้วเห็นว่าคงท้าทายตัวเองไม่น้อย ถ้าได้ขึ้นแสดงเป็นหนึ่งในสาว Crazy Horse วู้ดดี้นั้นกล่าวต่อว่าวู้ดดี้พอจะรู้ว่า Crazy Horse คือโชว์ที่อยู่คู่ปารีสมาอย่างยาวนาน เรียกว่าเป็นสถาบันเลยก็ได้ เพราะมันคือโชว์ที่สะท้อนความเปิดเผยทางใจและกาย มี art แฝงความขี้เล่นเซ็กซี่ แบบสุดขอบแต่ไม่หลุดกรอบ โดยวัย ยี่สิบหก ของลิศคือว่าลิศคงมองว่า timing อายุตอนนี้คือเหมาะสมที่สุดที่จะทำอะไรแบบนี้ วัยรุ่นกว่านี้คงไม่เหมาะ อายุมากกว่านี้ก็อาจจะดูไม่เข้า ตอนนี้เลยเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่ลิซ่าจะ X กับ Crazy Horse ลิซ่าจับอะไรสิ่งนั้นก็กลายเป็นของฮอตทันที คนมักจะโยงความเป็นไทยให้น้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย แต่หลังจากวันนี้ที่วู้ดดี้มาดูลิศที่ปารีสสรุปกับตัวเองแล้วว่าเธอไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นซูเปอร์พาวเวอร์ของโลก ผู้บริหาร Crazy Horse บอกว่า เพราะลิซ่ามาโชว์ทำให้ Crazy Horse กลับมาแจ้งเกิดอีกครั้ง และเข้าถึง gen ใหม่ทั่วโลกภายในข้ามคืน หลังจากนี้ใครมาปารีสก็จะขอแวะมาดูโชว์ที่ลิซ่ามาร่วมแสดง เพราะอยากรู้ว่ามันมีอะไรดี ถึงทำให้ลิศทุ่มเทขนาดนี้ พนักงานที่ให้บริการเรายังแอบกระซิบเลยว่า ตั้งแต่ทำงานที่นี่มาไม่เคยเห็น Crazy Horse คึกคักขนาดนี้เพราะลิซ่าเลย อยากให้ลิซ่ากลับมาอีก ที่นี่จะได้มีสีสันอีกครั้งวู้ดดี้ได้มีโอกาสนั่งดูโชว์จากที่นั่งหลังสุด มาดูกับแฟน น้องๆ และคุณแม่ เดินเข้ามาเห็นแฟนๆลิซ่าจากทั่วทุกมุมโลก ที่เดินทางมาให้กำลังใจลิศก็ชื่นใจแทนน้อง สัมผัสถึงพลังแห่งความตื่นเต้นของโรงการแสดง ที่รอคอยดูศิลปินที่เขารักที่สุด perform แบบอิสระที่สุดในชีวิต โชว์เริ่มลิซ่าโผล่หัวมาหน้าม่านทำเอาทุกคนร้องเฮ้อย่างสนั่นแล้วกลับไป ม่านเปิดออกมาเป็นสาวๆ Crazy Horse ยืนเรียงหน้ากระดานเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน และเผยเรือนร่างช่วงบนให้เห็นทั่วหน้า เรามองคนกลางที่เราเข้าใจว่าเป็นลิซ่า แล้วแอบคิดโอ้โห น้องจัดเต็มมาก แต่พอดูๆไป อ้าว เขาแค่หน้าเหมือนลิซ่า ตัวจริงไม่โชว์ให้เห็นอะไรเลย มากสุดก็แค่ชุดแนวบิกินี่ เราก็ลุ้นทั้งโชว์ว่าลิซจะ perform ยังไง แล้ว look จะเป็นยังไง ปรากฏว่าลิซออกมาแสดงหลายซีนอยู่ ไม่ได้เป็นนักแสดงสมทบเบาๆ อย่างที่หลายคนคิด โอเค บางซีนก็โผล่มาสั้นๆจริงๆ โดยเฉพาะช่วงแรกสั้นๆ แบบนับหนึ่งถึงห้าก็หายใจไปจากเวทีแล้ว ดูไปลุ้นไปว่าจะโผล่ออกมาตอนไหนอีก แต่ละเซตที่ออกมาก็ใส่ชุดและวิกที่ต่างกันไป บางทีก็ไม่ได้ใส่วิกเลย ถ้าจะว่าไปโชว์เซ็กซี่มากๆ แทบจะไม่มีลิซ่าเลย แต่จะบอกว่าทุกคนที่แสดงคือที่สุด แสงสีเสียงคือครีเอทีฟมาก ไอคนที่ไม่ได้อินกับเรือนร่างผู้หญิงอย่างเรา ก็แอบกลายเป็นหยุดยิ้มไม่ได้ หุ่นน่าดูทุกคนจริงๆ แล้วบางทีจากที่เราเห็นแค่หน้าอกกับบั้นท้าย ก็กลายเป็นภาพที่หลายมิติที่ดูล้ำสมัยมาก แบบที่เราตามไม่ทัน ในใจคิดว่า Crazy Horse ไม่ใช่โชว์ที่ส่ออย่างที่เราเข้าใจมาก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิง ที่สำคัญมันเห็นมากสุดก็แค่หน้าอกจริงๆ อ้าว พูดถึงคนอื่นจนลืมลิซ่า ฮ่าฮ่าลิซ่าทำให้วู้ดดี้อึ้งสุดกับสองโชว์ยาวๆ ที่เธอฉายเดี่ยว lip sync ไปเต้นไป โชว์แรกขอเรียกว่าโชว์พูพูโพโพ คือเธอวิ่งเข้าวิ่งออกประตูสามบานที่มีผ้ากึ่งโซ่ให้เธอห้อยโหนไปมา เธอทำได้เต็มที่ในการโชว์ ความเป็นนักเต้นที่เร่าร้อนเชื้อเชิญ แต่เราอดคิดไม่ได้ว่ากำลังดูน้องปอกแป๊กวงเล็บชื่อแรกเกิดของเธอ วิ่งเข้าวิ่งออก ดูยังไงยังไงก็ตลกน่ารักน่าฟัดสำหรับเรา แม่หันมาบอกเห็นด้วยใช่เลย ปอกแป๊กก็คือปอกแป๊ก ส่วนโชว์ที่ต้องยอมนางก็คือโชว์ Crisis What Crisis ที่ลิซ่าเล่นเป็นสาวเทรดหุ้นจากเดิมสวมชุดเสื้อผ้าเต้นไปมาบนโต๊ะ แต่ค่อยๆถอดออกทีละชิ้น จนเหลือบิกินี่ จะว่าชุดชั้นในก็ไม่ใช่ เพราะมันดูหรูแพงกว่านั้นหลายเท่า เอาเป็นว่าดูสวยโคตรเซ็กซี่ตามสไตล์ลิซ่าที่เราคุ้นเคย เธอไม่เพียงแต่แบบจัดเต็มในเซตนี้ แต่มาด้วยพลังอันร้อนแรงที่วู้ดดี้ไม่เคยสัมผัสแม้แต่ตอนคอนเสิร์ต BLACKPINK เชื่อว่าแฟนๆที่ได้มาดูอะไรที่หาดูได้ยากจริงๆ นั่นก็คือการได้เห็นลิซ่าทำอะไรที่มีความสุขนอกเหนือ comfort zone เหมือนจะประกาศให้โลกรู้ผ่านโชว์นี้ว่า ต่อจากนี้ตามมาให้ทัน ฉันจะพาทุกคนไปที่ที่ไม่มีใครกล้าฝันกล้าคิด แต่ I will show you สุดท้ายโชว์ปิดด้วยลิซ่าออกมาโค้งพร้อมกับสาวๆคนอื่นโบกมือลาทุกคน แล้วม่านก็ปิดลง อีกไม่ถึงสิบวิ ม่านก็เปิดออกอีกครั้ง ให้นักแสดงขอบคุณอีกรอบ มีอยู่ตอนหนึ่งลิซ่ามองลงไปที่คนดูแล้วเห็นใครไม่รู้แล้วดูตกใจ แต่ยิ้มดีใจว่าเธอมา วงเล็บวู้ดดี้ไม่รู้ว่าเป็นใครในตอนนั้น แต่มารู้ตอนหลังที่หลังเวที ตอนที่คนนั้นเดินเข้ามา shake hand แล้วก็พูดว่า Hi I am Jennie กลูจะเป็นลม แต่ไม่ว่าใครจะกรี๊ดขนาดไหนก็คงไม่ดังต่อเนื่องเท่าเสียงคุณแม่ที่กรี๊ดวู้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 ให้ลูกตลอดทั้งโชว์ แม่มีความสุขจริงๆ แถมกระซิบตอนท้ายว่า แม่นึกว่าจะเซ็กซี่ได้อีกกว่านี้ ขอบคุณที่อ่านถึงจุดนี้ แสดงว่าเรารักกันจริง วงเล็บฝากเพื่อนๆดูหน่อยนะครับ กลัวคนอื่นเอาไปแปลผิดๆ แล้วจะบิดเบือนไป งานนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณวู้ดดี้ครับที่รีวิวกันจนเห็นภาพกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวนี้ครับที่ให้กำลังใจกันมากๆเลยทีเดียวแฟนคลับชูป้ายให้กำลังใจลิซ่า BLACKPINK ข้อความทำเอาซึ้งเรียกได้ว่าได้กำลังใจอย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำหรับลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิษามโนบาลครับที่ได้โชว์แสดงใน Crazy Horse คาบาเร่ชื่อดังระดับตำนานของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสผ่านพ้นไปแล้วครับเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มี ห้ารอบโชว์การแสดงเท่านั้นแต่ก็ไม่ไหวครับเจอกระแสดราม่าจำนวนมากล่าสุดก็มีเรื่องราวดีๆครับให้ผู้ใช้ ทวิตเตอร์ ได้โพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวของความประทับใจที่ได้มีโอกาสไปชมการแสดงของลิซ่าซึ่งงานนี้ครับเธอก็ได้ชูป้ายข้อความที่เขียนว่าไม่ต้องยืนอยู่ในจุดที่ดีที่สุดแต่มีความสุขในจุดที่ยืนอยู่ Crazy Lisa เก่งมากโดยจากคลิปวิดีโอนะครับจะเห็นว่าลิซ่ามีสีหน้าที่ซาบซึ้งเมื่อได้อ่านป้ายของแฟนคลับคนนี้พร้อมกับเซ็นลายเซ็นให้ไปด้วย
Understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious.